ฮือฮาภาพล่าสุดเอ๋มิรา อดีตภรรยาเจ้าของค่ายเพลงดังชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจและมักติดตามอยู่เสมอ สำหรับเอ๋มิรา อดีตภรรยา ครูไพบูลย์ หลังก่อนหน้านี้อยู่ได้ความดูแลของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็ทุบหน้าใหม่ สวยจนเปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียวและในเวลาต่อมา เอ๋มิรา เซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์หลักครั้งแรกบอกเลยค่าตัวไม่ธรรมดา เพราะเป็นจำนวนเงินถึงหกหลัก โดยเอ๋มิรา ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณงานพรีเซนเตอร์หลัก เซ็นสัญญาเรียบร้อย ตอนนี้ชีวิตหนูดีขึ้นมาก เพราะอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเบิร์ดพนาป่าเทพเลิงนกทา เป็นคนสร้างอยู่เบื้องหลังมีพี่ปุ๊กวันนารอตยานานูทนายเก่งนฤบดินทราศรีศิวาราที่คอย support และพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยสนับสนุนเสมอมา หนูสู้มาครึ่งทางแล้วนะคะ เพื่อลูกและครอบครัวของหนูเงินทุกๆบาทหนูจะเก็บบอดออมไว้อย่างดี ส่วนคนที่คอยช่วยเหลือหนูในวันที่หนูสำเร็จหนูจะทอนคืนให้อย่างงามเลยนะคะ ต้องบอกว่าเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของ เอ๋มิรา อดีตภรรยาเจ้าของค่ายเพลงดัง หลังเธอนั้นโพสต์ภาพนั่งท้องป่องจนชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากคิดว่าเธอท้อง ก่อนที่ เอ๋มิรา จะได้โพสต์ระบุข้อความว่า รอก่อนนะพี่สายแนน หนูแค่กินข้าวอิ่มนะคะทุกคนความสายแนนอยากมีน้องๆทิพย์ก็มาจ้าเก็บตังอีกหน่อย รอก่อนนะครับพี่สายแนนพ่อปุ๊บอยากมีลูกใจจะขาดแล้วกดดันแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยจ้า